เป็น character ตัวร้ายที่แบบ
อือฮึ
หน้าหมั่นไส้
พอมันเป็นตัวร้ายอะแล้วบวกกับความเซ็กซี่อะเขาก็จะต้องมองว่าเป้ย ปานวาดเนี่ยค่อนข้างจะลุกแรงคนก็จะแบบมองว่าเอ้ยชีวิตจริงก็ต้องแบบนี้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เคยเจอคอมเมนต์แย่ๆบ้างไหม
เคยแช่งอันนี้คือน่าจะเป็นคนโรคจิตแหละอะไรอย่างเงี้ยถ้าประเภทนี้เกิดมาแช่งลูกเป้ยเป้ยก็จะด่ากลับเป้ยเป็นคนที่ไม่ยอมอะไรที่มาแตะแตะลูกเป้ยอะไรอย่างเงี้ยเป้ยก็จะด่ากลับเลี้ยงลูกต้องทำโทษลูกด้วยวิธีการทำเอาอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกไปนั่งคนเดียว
แต่ลูก
รู้ป่ะลูกพี่ไม่เคยอินกับการนั่งคนเดียวเลยลูกพี่หัวเราะใส่พี่ด้วยซ้ำเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันนิสัยไม่เหมือนกันบางทีคำตอบใน Google ไม่สามารถเป็นคำตอบที่สอนกับลูกเราได้
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการ FFF Film Food Fight นะครับแขกรับเชิญในเทปนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ทุกคนพูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็น ความสวยของเขา ฝีมือของเขาแล้วก็ที่สำคัญที่คนพูดถึงกันมากนั่นก็คือ สีเล็บของเขานั่นเองนะครับทุกคนสงสัยว่า ไปทำเล็บที่ไหนสงสัยใช่ไหมว่าเป็นใคร ไปคุยกับเขาเลยดีกว่าครับพี่เป้ย ปานวาดครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เล็บเจลเลย
ขออนุญาตแซวนิดนึงนะฮะ
วันนี้ก็เล็บเจลเลย
เป็นเล็บเจลเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นไม่ใช่สีนี้
ตอนนั้นไม่ใช่สีนี้ค่ะตอนนี้เป็นสีแดงค่ะตอนนั้นก็จะเป็นสีแบบเขาเรียกว่าสีออกนูดๆนิดนึงสีธรรมชาติธรรมชาตินิดนึง
ออกนูด แล้ววันนี้ก็เป็นเมนูอาหารที่พี่เป้ย request มาว่าอยากกินอะไรแซ่บๆเหมือนพี่เป้ย
ฉันไม่ได้บอกว่าเหมือนฉัน
อ๋อ
แค่
คิดไปเองเหรอ ผมก็เลยเลือกมาเป็นร้านนี้นะครับอีหล่าอีสานกายะนะครับนี่ก็มีลาบแมงกะพรุนนะครับอันนี้เป็นปลาดุกย่างนะครับไม่ใช่เป็นปลาไหลนะฮะ
เฮ้ยแต่เหมือนอะไรมากอะ
แต่เหมือนมากใช่ไหมอันนี้เป็นลิ้นวัวย่างเสือร้องไห้ยุเกะแล้วอันนี้เป็นมันปูนะครับแล้วก็อันนี้เป็นปลาสบะป่นคือเอาปลาสบะไปป่นแล้วก็ทำเป็นน้ำพริกอีกทีหนึ่งแล้วอันนี้ไส้ย่าง
เหมือน แล้วก็อันนี้คืออะไรคะ
ตำเกาเหลาก็คือเหมือนเกาเหลาแต่เป็นตำที่ใส่ปลาร้า
กิน
แขกเราหิวครับผม แขกเราหิวนะฮะ
กินได้เลยใช่ไหมคะอุ้ยขอข้าวเหนียวด้วยนะคะ ฟิล์มค่ะพี่ขอบคุณมากเลยนะคะที่สัมภาษณ์เรื่องพี่เรื่องเล็บสัมภาษณ์ได้น่ารักมาก
ทำไมผม ก็ผมว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆว่าทุกคนสงสัยว่าทำไมพระสนมจิตวดีถึงเล็บสวยได้ขนาดนั้นแล้วสมัยอยุธยาเนี่ยไปทำเล็บร้านไหน
จริงๆก็อยู่ตรงข้ามฝั่งตรงข้ามต้องพายเรือไป <laughs> ต้องพายเรือไปนิดนึงจะมีร้านเสริมสวยอยู่ไม่ไม่ใช่คือเราอ่ะเป็นคนที่ต้องทาสีเล็บเจลด้วยอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนที่หน้าเล็บบางการทาสีเล็บเจลก็จะช่วยเหมือนกับว่าช่วยป้องกันเล็บให้แบบไม่ไป
ร้านเสริมสวย เหมือนมีเป็นผิวเคลือบเล็บอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะไม่ไปกระทบกระทั่งอย่างอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นเหตุที่ต้องทา
ปกตินี่คือผมไม่ค่อยได้นั่งกินข้าวพี่เป้ยนะฮะถ้าแบบอยู่ในกองเนี่ย
เรื่องนี้เราไม่ค่อยได้เจอกันนะเอาจริงๆฟิล์ม
ใช่
เจอกันน้อยมากอ่ะ
เพราะว่าพี่เป้ยจะอยู่ ในวังแล้วก็ไปบ้านพี่เป้ยในตำหนักพี่เป้ยก็คือสุพรรณซึ่งไม่มีผมเลย
อ่าฮะใช่ ใช่คือถ้าไม่ได้เจอฟิล์มยกเว้นวันไหนคิวถ่ายเดียวกันก็จะได้เจอฟิล์มก็จะซื้อขนมมาเลี้ยงที่กองพี่ก็หอบขนมของพี่ไปที่กองอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนาน
ไม่เจอกันเลย แล้วมันก็จะล้นกองคือกองเรา enjoy กับการกิน
ใช่ใช่เหมือนกับวันนี้ พี่มีชิมตำซั่วไปแล้วจะบอกว่าอร่อยมากร้านนี้คือเดี๋ยวพี่จะต้องมาแอบกินเองต่ออันนี้พี่ยังไม่เคยกินอ่ะเขาเรียกอ่อมปูเหรอ
จะเรียกอ่อมปูก็ได้มันปูนาก็ได้ครับ
อืม
มันต้องกินกับข้าวเหนียว
นี่ไงอือหือ
อร่อยอ่ะ
พี่รู้ว่าฟิล์มจะเลี้ยงข้าวพี่เนี่ย แล้วจะมาร้านเนี้ยพี่ไม่กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะ
จริงเหรอ ไม่จริง
เราเล่น ฟิล์มเป็นคนกินเผ็ดไหมคะ
ได้ครับเป็นคนชอบอะไรเผ็ดๆเพราะว่าตัวเองก็เผ็ดอยู่แล้ว
จริงเหรออย่างนี้ก็ชอบพี่ปะ
ผมโดนไปแซวตอนผมไปไม่ถูกแล้วครับ
เออไปก็แซวฟิล์มตลอดแหละไม่ว่าอยู่กองคุณชายไปก็แซวเห็นไหม ชอบเพราะฟิล์มเขินแล้วน่ารักยิ่งเวลาฟิล์มยิ้มอะมีเสน่ห์มาก
อุ๊ยขอบคุณครับ
ไว้ตรงนี้
คือต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เรานึกถึงพี่เป้ยอ่ะ
อ่ะฮะ
เราก็จะนึกถึงภาพแรกที่พี่เป้ยเข้ามาในวงการเป็น character ตัวร้ายที่แบบ
อือฮึ
หน้าหมั่นไส้ตอนนั้นชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ฟิล์มรู้ไหมการเล่นบทร้ายนี่เป็นอะไรที่ต้องใช้พลังเยอะมากเอาจริงๆโดยปกติเป้ยทั่วไปเป้ยไม่ได้เป็นคนที่แบบบุกเวกโวยวายค่อนข้างจะอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะก็คือ introvert อะค่ะอยู่ในโลกส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ5 4 3 2ที่จะต้องเข้าฉากแล้วเล่นบท <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะยากมากและไกลตัวเป้ยมากๆฉะนั้นเป้ยต้องรวบรวมพลังในการแบบในการทำงานแต่ละครั้งเนี่ย เยอะมากแล้วบวกกับความที่พอมันเป็นตัวร้ายอะแล้วบวกกับความเซ็กซี่อะเขาก็จะต้องมองว่าเป้ยปานวาดเนี่ยค่อนข้างจะลุกแรง
เอาตัวเราไปรวมกับในตัวละคร
ใช่คนก็จะแบบมองว่าเอ้ยชีวิตจริงก็ต้องแบบนี้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นถามว่าความเป็นเป้ยในเมื่อก่อนมันก็ค่อนข้างจะเหนื่อยเหมือนกันไม่ได้ง่ายไม่ได้ใช้ชีวิตง่ายอะฮะ
มันเหนื่อยที่ต้องคอยอยู่กับความเห็นของสังคมแบบนี้ป่ะฮะ
ด้วยแล้วก็เมื่อก่อนคือฟิล์มต้องเราไม่มีโซเชียลที่จะแบบเหมือน
อธิบาย
อธิบายว่าเราเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพเราแต่ละอย่างที่มันออกไปอ่ะมันค่อนข้างจะสวนทางกับชีวิตจริงแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะคือเราก็เข้าใจว่ามันเป็นงาน ก็จะก้าวข้ามผ่านในจุดนี้ไปได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่โชคดีละครสมัยใหม่เราไม่ได้แบบเล่นแบบแนวเมื่อก่อนแล้วไม่ได้เล่นแบบเดิมแล้วฉะนั้น
แบบเดิม
ละครแต่ละเรื่องเนื้อเรื่องค่อนข้างจะมีเหตุมีผลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้กรี๊ดกราดกรี๊ดกราดแย่งผู้ชายอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความโชคดีของเราไป
อย่างเช่นในซีรีส์แม่หยัว
ใช่ซึ่งเป็น character ที่เปลี่ยนมากฟิล์มเคยเห็นพี่เล่นแบบนี้ไหม
ไม่เคยเพราะว่า ตอนที่เราเล่นคุณชายด้วยกัน พี่เป้ยก็เป็น character ที่ไม่ได้สงบเท่านี้
ไม่สงบเลยไม่สงบเรียกว่าไม่สงบเลยดีกว่าเรียกว่าเป็นบทอีกบทหนึ่งที่ค่อนข้างจะแบบเรียกว่าต้องปะทะกับพี่ป๊อกอะตอนนั้นก็ต้องสู้
ไม่ ไม่สงบ พลังเอาพลังไปสู้กัน
ก็ต้อง ค่อนข้างจะเยอะแล้วพอมาเรื่องนี้จะบอกว่าร้ายก็ไม่ใช่ร้ายซะทีเดียวเพราะความร้ายก็คือมีความน่าสงสารเข้ามาเกี่ยวข้อง มากๆตอนแรกคนก็จะมองว่าเฮ้ยลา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 ยแต่สุดท้ายอะพอคนดูไปเรื่อยๆก็จะบอกว่าสงสารตัวจิวดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าทุกตัวละครในซีรีส์แม่หยัวของเรา มันไม่มีใครหลายคือทุกคนมาด้วย
ทุกคน
เหตุผลของตัวเองแล้วก็ผมรู้สึกว่าในยุคสมัยนั้นด้วยยุคสมัยนะฮะมันเป็นยุคที่
อ่าฮะ
เราไม่ฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเรา
อ่าฮะใช่ซึ่งถามว่าตัว character จิวดีเนี่ยกับสนมอีกทั้ง3คนก็มีความต่างนะ ในการสู้จิวดีเนี่ยเอาความรักเป็นการสู้เพราะด้วยความที่เราเป็นเมียแรกมาก่อน
นำ
เราก็อยากจะทำยังไงก็ได้ที่เราจะต้องอยู่ และเราควรจะได้ตำแหน่งนี้เราคือคนที่แบบเหมือนอยู่คู่กับพระชัยราชามาตั้งแต่ต้นนะคะแล้วเราก็เป็นคนที่แบบเหมือนพระชัยราชาไว้ใจได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิงทุกคนที่ก็ไม่อยากจะสูญเสียตรงนี้ไปซึ่ง ถ้าเราสูญเสียนั่นหมายถึงว่าเราอาจจะตายก็ได้ในอนาคต ลูกเราอาจจะไม่มีที่อยู่ก็ได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
กินตำเกาเหลากุ้งสดไปแล้วเป็นไงบ้าง
อั นนี้อร่อยมากเลิศมากคือนางทำถึงมาก คือหนักปลาร้ามากแล้วก็หนักเผ็ดมากหนักพริกมาก
คือเป็นคนชอบพริกเป็นคนชอบเผ็ดเป็นคนชอบปลาร้า
<laughs> คือหนักทุกอย่าง ชอบคือถ้าจะกินทั้งทีควรจะกินแบบนี้ถึง
ชิมดีกว่าครับเสือร้องไห้
ขอบคุณค่ะ
ผลบาซาบะอร่อยแบบบันพี่เป้ยดีกว่าเขาบอกว่าอันนี้อร่อย
เอานี้ด้วย
นี่ฮะ
ขอบคุณครับ เขาเก่งนะเนี่ย
พอเราใช้ชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงไปสักพักหนึ่งอะครับพี่เป้ยเริ่มมีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองไหมเริ่มมีแผนไหมว่าเอ้ยจะมีครอบครัวมีลูกอะไรแบบเนี้ย
พี่มี plan ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยว่าพี่อยากจะแต่งงานแล้วมีลูกช่วงอายุ30ซึ่งมันก็เป็นตามนั้นจริงๆเป๊ะบังเอิญ
เป๊ะ บังเอิญ
บังเอิญที่แบบเอ้ยมันลงล็อกตามที่เราแบบเคย plan ไว้แต่มันก็มีบางเรื่องที่มันก็หลุดโผในสิ่งที่เราไม่คาดคิดเหมือนกันก็คืออย่างเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตแล้วพยายามที่ผ่านมาคือพยายามแบบรักษาอย่างยิ่งเพื่อที่จะให้ตัวเองมีคำว่าสมบูรณ์แบบทางด้านครอบครัวเราจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะมีพ่อแม่ลูกมีลูกสองคนลูกสองคนก็คืออยู่ใน
อ่า
plan เหมือนกัน
แล้วก็ได้สองคนจริงๆผู้หญิงผู้ชาย
สอง ทุกๆอย่างอยู่ใน plan หมดเลย
ความที่คนเราอยู่ด้วยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วว่า
อ่าฮะ
พี่เป้ยเป็นแม่คนแล้ว
อ่าฮะ
ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนที่มีครอบครัวแล้วอะแล้ววันหนึ่งเราไปต่อไม่ไหวอะแต่ว่ามันกลายเป็นว่ายังมีอีกสองชีวิตที่แบบเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ ยังมี อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่เรารักเขามาก มากๆอะแล้วมันไม่ได้คิดแค่ตัวเองเลยใช่ไหมฮะ
ทำไมพี่ถึงอยู่มา12ปีเพราะว่าพี่มีโปรดกับปรินไง เป็นสิ่งที่พี่คำนึงถึงอย่างแรกลูกเข้ามาทำให้พี่เห็นว่าจริงๆแล้ว พี่คือคนที่ควรจะมีความสุขที่สุดฟิล์มเขาก็พยายามบอกตลอดแม่ควรทำอะไรที่แบบเหมือนกับแม่มีความสุขแม่ไม่ต้องนึกถึงโปรดแม่ไม่ต้องอันนี้คือคำพูดของโปรดนะแม่ไม่ต้องนึกถึง น้องแต่แม่ควรมีความสุขที่สุดพี่คิดว่าความสมบูรณ์แบบความสำคัญที่สุดของมันจริงๆไม่ใช่คำว่าครอบครัว แต่คือคำว่าความสุขที่พี่กับลูกๆควรจะมี รวมถึงตัวอดีตสามีพี่เองด้วยนี่คือสิ่งสำคัญต่างหาก สำหรับพี่มันก็เลยเปลี่ยนออกมาในรูปแบบนี้แล้วกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมกลายเป็นว่าทุกอย่างมันณตอนนี้มันดีมากฟิล์มฉะนั้นคำว่าครอบครัว มันไม่มีอยู่จริง แต่ความสุขต่างหากที่มันสามารถเราทำให้มันมีอยู่จริงได้ แล้วมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดไป
ผมรู้สึกว่าพี่เป้ยโชคดีมากเลยที่ลูกเข้าใจอะ
ลูกเข้าใจมากฟิล์ม
เพราะผมรู้สึกว่าพอเหมือนพ่อแม่ลดสถานะกัน
อืม
อาจจะอยู่ด้วยกันต่อหรือแยกทางกันก็ตามอ่ะ
อืม
มันครอบครัวมันจะเปลี่ยนไป
อือ
ในมุมของลูกอ่ะเขาไม่ได้มองตัวเองด้วยซ้ำว่าจะเป็นยังไงต่อแต่เขาแคร์ความรู้สึกของพี่เป้ยว่า
ใช่
แม่เลือกเลยขอแค่แม่มีความสุข
อืม อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ด้วยฟิล์มพี่กับโปรดคุยกันทุกคืนก่อนนอนโปรดไปเจออะไรมาบ้างแม่ไปเจออะไรมาบ้างวันนี้เราแลกเปลี่ยนแบบชีวิตในแต่ละวันเราเล่าให้ฟังว่าเราเจอแบบนี้มันแบบนี้มานะโปรดคิดยังไงเป็นโปรดแก้ปัญหายังไง เรื่องของโปรดใช่ไหมถ้าเป็นแม่แม่จะทำแบบนี้นะโปรดคิดว่ายังไงเราไม่ได้ไปแบบเสนอไอเดียหรือว่าเสนอคำตอบที่เขาจะต้องทำตามเรา พี่ไม่เคยบังคับแต่พี่แค่แชร์
เป็นเพื่อน
มันเหมือนเป็นเพื่อนที่คุยกันแล้วกลับกลายเป็นว่าการที่เราไม่ได้มีคำตอบที่ไปเชิงบังคับว่าโปรดคุณจะทำแบบนี้ถ้าแบบนั้นไม่ work แต่เป้ยกับแชร์ว่าแม่จะเป็นแม่แม่จะทำอย่างนี้นะแล้วโปรดคิดว่ายังไงอ่ะทำไมโปรดไม่ทำแบบนี้อ่ะโปรดว่ามันดีนะแม่เจ๋งมากเลยเดี๋ยวโปรดจะลองไปคุยกับเพื่อนแบบนี้มันเป็นเทคนิค กุศโลบายอย่างนึง
ในวิธีการเลี้ยงลูกในสมัยนี้ของพี่เป้ย
มันเป็น มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็รู้นิสัยเป้ยเป้ยก็รู้นิสัยเขาฉะนั้นเขาก็จะเห็นว่าในแต่ละวันชีวิตของเป้ยเนี่ยเวลาทำอะไรทุกอย่างมันเมื่อก่อนอ่ะเป้ยจะอิงเรื่องลูกเป็นหลักเลย ยังไงก็ต้องลูกลูกก็ต้องมีความสุขที่สุดลูกจะต้องโอเคที่สุดคิดแต่เรื่องลูกตลอดเลยอ่ะไม่เคยคิดตัวเองเลยอ่ะว่า ฉันควรจะมีความสุขที่สุดกลับกลายเป็นว่า ลูกต้องมาบอกเราว่าแม่คือคนที่ควรจะมีความสุขที่สุดสิแม่มีความสุขอ่ะมันความสุขเหล่านั้นอ่ะมันมีมวลส่งต่อมาถึงแบบ
มันจะส่งต่อ
ตัวพวกโปรดอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าแปลว่า ทั้งโปรดทั้งปรินเนี่ยเขารับรู้ได้ว่าช่วงไหนที่พี่เป้ยทุกข์ช่วงไหนไม่มีความสุขหรือช่วงไหนที่ happy
เขารับรู้ได้แต่ว่าพี่ไม่เป็นคนที่ไม่เคยร้องไห้ต่อหน้าลูกแต่เขาจะมีพลังบางอย่างอะเด็กมันเขารู้อะ
เขาไม่มีฟิลเตอร์ในการมองโลกอะคือเราแสดงอะไรออกไปเขาจะรับรู้ได้อย่างเต็ม100%
เขาก็เลยออกมาในรูปแบบนี้เป้ยกับป๊อปเนี่ยมันทำให้แบบมัน ออกมาแล้วมันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยมันแซวกันแล้วพอลูกเห็นอ่ะลูกหัวเราะแล้วลูกยิ้มกับตรงนั้นอ่ะกลับกลายเป็นว่าแบบนี้มีความสุขมากกว่า
ก็คือถ้าจะให้พูดถึงว่าในณสถานะปัจจุบันนะตอนเนี้ย
ที่มันเปลี่ยนไป
ที่มันเปลี่ยนไปมันทำให้ครอบครัวของพี่เป้ยอ่ะ มีความสุขมากขึ้น
มากขึ้นนะคะ
แค่ไม่ใช่อยู่ในสถานะเดิมแค่นั้นเอง
แค่ไม่ให้อยู่ในสถานะสามีภรรยา
แต่คือตอนนี้ happy ก็ดีแล้ว ผมอยากรู้ว่าช่วงแรกๆที่โลกเราเริ่มมีอินเทอร์เน็ตแล้วก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ในอินเทอร์เน็ตทำไมให้ลูกทำแบบนี้ทำไมไม่ให้ลูกทำแบบนี้ตอนช่วงนั้นพี่เป้ยเจอแบบนี้บ้างไหมครับ
เจอดีเจอบ่อยมากเป้ยแค่ใส่ชุดดำอ่ะยังไม่ได้เลยตอนท้องอ่ะทำไมใส่ชุดดำคะแช่งลูกตัวเองเหรอคะฮะ อะไรวะ ไม่ได้แช่งแต่สะดวกแบบนี้สะดวกที่จะใส่แบบนี้คือแม้กระทั่งแบบเวลาแบบมันมีช่วงหนึ่งที่พี่ปั๊มนมออกมาแล้วแบบเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ปั๊มแรงอะไรอย่างเงี้ยคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเป้ยต้องเป็นมะเร็ง มะเร็งแน่นอน อะไรอย่างเงี้ยฟิล์มเข้าใจใช่ป่ะคือเราจะมีคุณพ่อคุณแม่ทางอินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะเยอะเราเข้าใจ คนที่ติดตามคือเขาแบบเหมือนเป็นห่วงลูกเราอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้เกิดเรื่องอะไรที่ไม่ดีก็จะมีการคำแนะนำอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอ่านไปเราก็ยิ้มไป
เคยเจอคอมเมนต์แย่ๆบ้างไหม
เคยแช่งอันนี้คือน่าจะเป็นคนโรคจิตแหละอะไรอย่างเงี้ยถ้าประเภทนี้เกิดมาแช่งลูกเป้ยเป้ยก็จะด่ากลับเป้ยเป็นคนที่ไม่ยอมอะไรที่มาแตะลูกเป้ยอะไรอย่างเงี้ยเป้ยก็จะด่ากลับเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่น้อยคนนะคนนั้นต้องแจ็คพอตจริงๆนะถ้าเกิดโดนเป้ยด่า
แต่ลูก ต้องเป็นที่สุดแล้วจริงๆคือแบบ
ใช่ใช่ใช่คือฟิล์มตัวเราอะเวลาใครมาว่าอะไรหรือว่าคอมเมนต์ตัวอะไรเราอะเราโอเคอยู่แล้วเราเป็นนักแสดงเราพร้อมเปิดรับแต่ว่าการที่มาด่าหรือมาแตะลูกเราเนี่ยพี่ว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ควร เด็กบริสุทธิ์มากอันนี้เดี๋ยวเราสอนเองไม่ถูกไม่ควรแนะนำกันได้แต่ว่าอย่าด่าอย่าแช่ง
ควรที่จะเลือกวิธีที่เข้ามาพูดกับเราให้ดีดีกว่าเหมือนที่แบบ
ควรใจเขาใจเราอ่ะคุณ
เราเขาเองก็ไม่อยากโดนคำพูดแย่ๆกลับไปฉะนั้นวิธีการที่จะเข้ามาคุยกับเราก็ควรที่จะมองตัวเองว่าถ้าเป็นตัวเองอะอยากได้คำพูดแบบไหน
เออ แม้กระทั่งแบบป้อนข้าวลูกก็ยังโดนติ ทำไมไม่ป้อนแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนี้เอ้ยฮัลโหลคุณเราไม่ได้โพสทุกวันบางวันเราอาจจะทำแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่จังหวะอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่มีไม่เข้าใจเยอะก็ข้ามผ่านมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบมีรักก็ต้องมีชอบ มีชมก็ต้องมีติเป็นเรื่องธรรมดา
รวมถึงแล้วสุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบได้อย่าง 100%อยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าผมรู้สึกว่ามนุษย์ทุกคนน่ะพยายามเต็มที่แล้วแต่สุดท้ายมันไม่มีใครที่ไม่มีข้อเสียเลย
อ่ะ อือฮึ
แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันแค่เราและลูกและครอบครัวของเรามีความสุ่ข
อ่าฮะ ใช อ่าฮะถูกต้องแล้วก็อยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งคือเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันนิสัยไม่เหมือนกันบางทีคำตอบใน Google ไม่สามารถเป็นคำตอบที่สอนกับลูกเราได้อะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าเคย test
เคยแล้ว
เคยไปค้นมาแล้วแล้วก็
เคยแล้วเคยแล้วก็ไม่ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเลี้ยงลูกต้องทำโทษลูกด้วยวิธีการทำเอาอะไรอย่างเงี้ยให้ลูกไปนั่งคนเดียว
ไม่ได้ผล
รู้ป่ะลูกพี่ไม่เคยอินกับการนั่งคนเดียวเลยลูกพี่หัวเราะใส่พี่ด้วยซ้ำ แล้วไม่เคยสำนึกผิดไม่เคยสำนึกโทษเลยว่าแม่กำลังลงโทษอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่เป้ยเลือกใช้วิธีไหนอะ
เขาหัวเราะแล้วเขาชอบด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยพี่จะยังโปรดนี่ง่ายหน่อยโปรดเนี่ยต้องคุยดีๆห้ามดุโปรดนี่แค่แบบเหมือนให้ใจเย็นลงแล้วมากอดแล้วมาอธิบายกัน ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีมากแต่ปารินอาจจะต้องแบบมีแบบอีกวิธีหนึ่งซึ่งปารินก็ทำเอาไม่ได้
แล้วต่อไป ค่อยๆดีขึ้น
ทุกเด็กทุกคนจะหัวเราะใส่เป้ยว่าทำเอาคืออะไรทำโทษหรอนี่คือทำโทษหรอเขาไม่สนหรอกเขานั่งเล่นคนเดียวก็ได้คือทำเอาคือเหมือนสงบสติอารมณ์แยกออกไปนั่งคนเดียวอะสงบแล้วใช่ไหมนี่คือการทำโทษนะอะไรอย่างเงี้ยอะสงบแล้วค่อยมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เด็กสองคนไม่สนใจเป้ยเลย
นิยามคำว่าลูกและครอบครัวของพี่เป้ยอะณวันเนี้ยมันเป็นยังไง
อย่างที่เป้ยบอกไปข้างต้นก็คือว่าเมื่อก่อนพี่จะมองว่าความสมบูรณ์แบบอะมันคือคำว่าครอบครัวความสมบูรณ์แบบคือการที่ลูกโตเติบโตขึ้นมีหน้าที่การงานที่ดี มีอาชีพที่ดีมีภรรยาที่ดีมีครอบครัวที่ดีมีเขาเรียกว่านี่คือความสมบูรณ์แบบในอดีตที่พี่เคยคิดไว้แต่ความจริงแล้วทุกอย่างไม่ใช่คำตอบจริงๆแล้วอะ ความสมบูรณ์แบบของพี่ก็คือการที่ลูกแล้วก็พี่มีความสุขที่สุด และนั่นก็ต้องอยู่ภายใต้ความมั่นคงที่พี่จะต้องสร้างให้เขาด้วยมันไม่ใช่ว่า ฟิล์มมีหน้าที่การงานที่ดีฟิล์มมีรถขับฟิล์มมีตำแหน่งการงานที่แบบเอ้ยไม่อดตายแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ฟิล์มไม่มีความสุขเลย
เข้าใจครับ
ฉะนั้น พี่ไม่ได้มองว่าความสมบูรณ์แบบของชีวิตของเรามันคือตรงนั้นแล้ว ความสมบูรณ์แบบของชีวิตของคนเราคือไม่ว่าเราอยู่ในจุดไหน เราทำอะไรเราก็มีความสุขและอยู่ได้ด้วยแบบตัวเราของเราเองอยู่ในที่ไหนก็มีความสุขนี่คือความสมบูรณ์แบบที่ชีวิตควรจะมี สำหรับพี่
เห็นด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันก็ผมก็รู้สึกว่าผมก็มันก็จะมีบางช่วงของชีวิตที่รู้สึกว่าภายนอกที่คนอื่นมองเข้ามาแล้วมันดูชีวิตมันสมบูรณ์แบบไปหมดมันดูแบบมีชื่อเสียงดูมีงานดูแบบ
อ่าฮะ
ดูเหมือนมีทุกอย่างแบบที่ทุกคนอยากที่หลายๆคนอยากจะมีนะฮะแต่ว่า
อ่าฮะ อือฮึ
พอท้ายที่สุดแล้วพอเราถอดตัวเองออกจากบทบาทของตัวเองแล้วอะเรากลับบ้านไปเราเป็นเราที่
อ่า
เราคือเราที่ไม่ใช่นักแสดงแล้วมันรู้สึกแบบ
อ่าฮะ
มันเหมือนมัน burnout บางทีมันหมดไฟแล้วแบบเคยตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองเหมือนกันว่าเอ้ยทุกวันนี้ก็มีทุกอย่างแล้วแต่ทำไมยังรู้สึกว่าไม่มีความสุขก็มีเหมือนกัน
เออเออ อ่า
ก็เลยแบบเฮ้ยฟังแล้วแบบเห็นด้วยแบบ 100% เลย
คือเราควรจะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรอ่ะเราควรจะมีความสุขในทุกๆจุดที่เราอยู่ณตรงนั้น แค่เราอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ดีครับดีครับรู้สึกว่าวันนี้ดีใจมากเลยขอบคุณพี่เป้ยมากจริงๆที่แบบ มาแชร์เรื่องครอบครัวแล้วก็มุมมองไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตรวมถึงการเลี้ยงลูกแล้วก็ชีวิตครอบครัวด้วยผมรู้สึกว่าใครหลายๆคนที่ดูในเทปนี้น่าจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้
อ่าฮะ อ่าฮะ ขอบคุณฟิล์มเช่นกันที่เชิญพี่มานะคะแล้วก็ให้พี่ได้แทะโลมแล้วก็ให้พี่ได้ทานอาหารที่อร่อยอร่อยแล้วเป้ยหวังว่าการที่เป้ยออกมาคุยครั้งนี้อาจจะได้ทุกคนอาจจะได้ข้อมูลความรู้อะไรบ้างนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเช่นกันค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับร้านอีหลาอีสานกายะนะครับที่ เนรมิตอาหารแสนอร่อยมาให้พวกเราทั้งสองคนกินนะครับก็ถ้าใครนะครับอยากตามรอยพวกเรานะครับก็สามารถไปที่ร้านได้นะครับมีทั้งหมด3สาขานะครับสาขาที่เรามาทานกันอยู่นี่คือสาขาทองหล่อนะครับแล้วก็มีอีก2สาขาก็คือสาขาราชพฤกษ์แล้วก็สาขาสุรวงศ์นะครับก็ไปตามรอยกันได้นะครับผมส่วนคอนเทนต์ดีๆนะครับก็สามารถไปติดตามได้ทาง One Connection ทุกช่องทางเลยนะครับส่วนวันนี้เราจะกินกันต่อแล้วเดี๋ยวอาหารจะไม่อร่อยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบา
ใช่ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ย ขอบคุณครับ